รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2566 นางสาววัชรินทร์ พร้อมใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุดอนตูม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนธาตุดอนตูมใช้หลักการบริหารสถานศึกษาโดยบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมเชิงพุทธบูรณาการ มีผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผลสำเร็จตามประเด็นท้าทาย และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดังนี้
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายบริบทของโรงเรียนและความต้องการของชุมชน มีการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2566 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 จัดทำตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2566 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีการวางแผนพัฒนาสื่อนวัตกรรมและการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดร้อยละ 95 ครูสามารถสร้างนวัตกรรมและใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอนการตามรูปแบบที่กำหนดร้อยละ 80 ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนรู้ทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ร้อยละ 90 มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุงร้อยละ 80 มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมให้คณะครูวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามโครงสร้างงาน4งานให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งผลให้การบริหารจัดการสถานศึกษามีคุณภาพและประสิทธิภาพบนพื้นฐานของความถูกต้องโปร่งใสชุมชนและเครือข่ายมีความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการสถานศึกษา ริเริ่มการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยมอบหมายผู้รับผิดชอบและประสานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคลมีการติดตามประเมินผลและนำผลไปพัฒนาปรับปรุง โรงเรียนจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนได้ครอบคลุมทุกภาระงาน90%ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม90%ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนดำเนินการตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน100%ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน100%นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากองค์กรต่างๆทั้งภายในและภายนอก75%ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนธาตุดอนตูมมีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหารสถานศึกษาโดยมีกลยุทธ์เครื่องมือและนวัตกรรมดังนี้ โรงเรียนธาตุดอนตูมบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมเชิงพุทธบูรณาการยึดหลักธรรมาภิบาลเสริมสร้างครูสู่มืออาชีพด้วยกระบวนการ PLC พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่งมีความสุขมีความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการและทักษะชีวิตน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชีวิตและสถานศึกษาวิถีอนาคตวิถีคุณภาพนักเรียนดีครูดีโรงเรียนดีและสังคมสิ่งแวดล้อมดีตามเป้าหมายให้สอดคล้องกับนโยบายสพท.4 ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัยด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาด้านคุณภาพและด้านประสิทธิภาพโดยบูรณาการเชื่อมโยงกระบวนการบริหารวงจรคุณภาพ PDCA Deming Cycle หลักธรรมอริยสัจ4และอิทธิบาท4กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้การบริหารจัดการในสถานศึกษาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพตามเป้าหมายสนับสนุนส่งเสริมให้ครูพัฒนานวัตกรรมเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาโดยการริเริ่มพัฒนาสร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาอย่างยั่งยืนโดยใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมเชิงพุทธบูรณาการ
ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนโดยผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์90%อีกทั้งสถานศึกษายังได้รับความร่วมมือและความไว้วางใจจากผู้ปกครองชุมชน95%มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาได้แก่ริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพและให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการทำงานกับบุคลากรในโรงเรียนและเพื่อนร่วมวิชาชีพในโรงเรียนเครือข่ายและสถานศึกษาอื่นๆ มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาคือผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร85%ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ85%สถานศึกษาได้รับการประเมินและรับรองคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจาก สมศ. ผ่านการรับรองในระดับดีทุกมาตรฐาน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนธาตุดอนตูมตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning GPAT 5 Tech โดยใช้ในนวัตกรรม Case Model สภาพปัญหาจากการวัดและประเมินผลการจัดการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนธาตุดอนตูม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง ซึ่งสะท้อนว่าการจัดการเรียนการสอนยังไม่เป็นตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. มีการวางแผนเพื่อการบริหารจัดการตามกระบวนการการบริหารจัดการ PDCA 2. วิเคราะห์ผลการประเมินภายใน 3. วิเคราะห์นโยบายจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด 4. วิเคราะห์กรอบและแนวทางการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร 5. วางแผนและจัดอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทการมีส่วนร่วมของผู้เรียน Active Learning GPAS 5 Steps โดยใช้นวัตกรรม Case Model 6. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการฝึกอบรมและศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดการการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทการมีส่วนร่วมของผู้เรียน 7. ส่งเสริมให้ครูมีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning 8. สังเกตชั้นเรียนสะท้อนผลดำเนินการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และ 9. จัดกิจกรรมซิมโพเซียมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. เชิงปริมาณนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning GPAS 5 Step 100% ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมีแนวโน้มสูงขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่กำหนดนักเรียนมีความรู้ความสามารถและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการเรียนรู้85%ครูผู้สอนมีการวางแผนและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning GPAS 5 Step และได้รับการนิเทศอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง100%ผลการประเมินภายในของสถานศึกษาที่รับผิดชอบดำเนินการระบบประกันคุณภาพภายในการจัดการศึกษาตามมาตรฐานสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2561 มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป100% 2. เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning G5 Step ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของการใช้นวัตกรรม ได้แก่ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์และสร้างองค์ความรู้ รู้จักการประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแล้วเสร็จ95%ได้แก่ การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.โรงเรียนธาตุดอนตูมได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ จึงมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนธาตุดอนตูมตามนโยบาย วิถีอนาคต วิถีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และต่อยอดการศึกษาสร้างสรรค์ตามนโยบาย